โรงเรียนวัดกร่างทองราชบูรณะ ตั้งอยู่ที่เศษ1/2 หมู่ 1 ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต 1 โรงเรียนวัดกร่างทองราชบูรณะ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ให้โอกาสทางการศึกษาใส่ใจผลสัมฤทธิ์มุ่งพิชิตอบายมุขประยุกต์ใช้เทคโนโลยีด้วยวิถีความเป็นไทยสานสายใยชุมชนสร้างบุคคลด้วยความสุจริต ดังนั้นทางโรงเรียนจึงได้เข้าร่วมกิจกรรมห้องเรียนต้นแบบ7บทฝึกห้องเรียนต้นแบบไม่ใช่เพียงแค่ห้องเรียนที่สะอาดหรือเป็นระเบียบ แต่คือพื้นที่แห่งการปลูกฝังคุณธรรม วินัยและความรับผิดชอบ เพื่อสร้างพลเมืองรุ่นใหม่ที่มีความรู้ควบคู่คุณธรรม
สวัสดีครับผมนายจิระศรีสดใสผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลางทองราชบูรณะ ในการฝึก อบรมหรือพัฒนานิสัยให้เด็กนั้นเป็นเด็กดีมีคุณธรรมมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่โรงเรียนตามที่สังคมตามที่ประเทศชาติ ต้องการ เราได้ใช้ การฝึก ห้องเรียนต้นแบบ ในการฝึกต้นเรียนต้นแบบนั้นได้มีการผลักดันในเรื่องของนโยบายเริ่มจากผู้บริหารสถานศึกษาก็คือตัวผมเอง มีการกำหนดให้ นำเอาแบบฝึก ต้นแบบ ไปใช้ฝึกนักเรียนให้เป็นเด็กดีมีคุณธรรมและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยให้คุณครูผู้รับผิดชอบร่วมกันกับคณะทำงานในการวางแผนดำเนินงาน และก็คุณครูทั้งโรงเรียนร่วมกันขับเคลื่อนทั้งระบบ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเด็กดี เป็นเด็กที่มีคุณธรรมเป็นเด็กที่สังคมและประเทศชาติต้องการ การที่เด็ก เข้ามาเรียนในโรงเรียนวัดกลางทองราชบูรณะแล้วได้มีการใช้การฝึกห้องเรียนต้นแบบแล้วเป็นเด็กดีจะเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะ เจริญเติบโตและไปสู่สังคมประเทศชาติ การฝึกให้เด็กเป็นคนเก่ง ยังไม่เท่ากับการฝึกให้เด็กนั้นเป็นคนดี เพราะเด็กเป็นคนดีสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นคนเก่งและเป็นคนที่บุคคลยอมรับได้ ในโอกาสนี้ โรงเรียนวัดกลางทองราชบูรณะขอฝาก การฝึกให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรมด้วยการใช้ บทฝึกห้องเรียนต้นแบบเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จต่อไปสวัสดีครับ
นักเรียนทุกคนได้รับการฝึกวินัยผ่านกิจกรรมประจำวัน 7 บทฝึกได้แก่การเดินเป็นระเบียบ วางรองเท้าอย่างมีระบบทำความเคารพอย่างพร้อมเพรียงรักษาความสะอาดบนโต๊ะเรียนจัดหนังสือและอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ ฝึกสมาธิทุกเช้าและสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
ขอบคุณค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันฝึกนักเรียนตามหลักสูตรโรงเรียนต้นแบบก็คือ หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบนี้เป็นหลักสูตรที่ง่ายใกล้ตัวนักเรียน เมื่อฝึกไปนานๆจะทำให้นักเรียนเป็นคนที่มีระเบียบวินัย ทำเป็นกิจวัตรได้จะส่งผลดีต่อนักเรียนนะนอกจากนี้ กิจกรรมทั้ง 7 กิจกรรมนี้ยังสอดแทรก การฝึกสังเกต การมีเหตุผล จึงทำให้ดิฉันเลือกที่จะนำ ห้องกิจกรรมห้องเรียนต้นแบบ มาเป็นกิจกรรมฝึกนักเรียนให้มีคุณธรรม ประโยชน์ที่จะได้รับของนักเรียนนะคะ นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวางรองเท้า การเดินนะคะ เมื่อจบโครงการนี้แล้วดิฉันจะฝึกนักเรียนต่อไปโดยที่จะให้ นักเรียนที่เป็นแกนนำเป็นคนฝึกน้องๆ โดย จะพิจารณาจากความยากง่าย นักเรียนอนุบาลอาจจะฝึกแค่ วางรองเท้าและการเดิน ถ้ายากๆก็จะ ฝึกนักเรียนชั้นต่อไป ระดับประถมมัธยมต่อไปค่ะ
ดีค่ะ หนูชอบบทฝึกการเดินที่หนึ่ง เพราะเป็นบทฝึกที่ให้ความสำคัญกับการเดินของเราค่ะ ทำให้หนูมีระเบียบมากกว่าเมื่อก่อน และรักษาการเดินของเรา หนูคิดว่าถ้าเราเป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆได้ โรงเรียนก็จะมีระเบียบวินัยมากขึ้นค่ะ
ครูคือแบบอย่างทั้งด้านความรู้บุคลิกภาพและเจตคติที่ดี ห้องเรียนทุกห้องสะอาดสว่างและเอื้อต่อการเรียนรู้สื่อและแหล่งเรียนรู้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง